สวัสดีครับ ผมนายชนินทร์ มีเฒ่านะครับ ชื่อเล่นชื่อวิน ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการกำเนิดเสียงนะครับ และประเภทของเสียงต่างๆ ในการขับร้องนะครับ ก็มาเริ่มกันเลย ก็อย่างแรกนะครับ แหล่งกำเนิดเสียง แน่นอนครับ แหล่งกำเนิดเสียงของเราอยู่ในลำคอ มันคือเส้นเสียงสองเส้นนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า vocal cord นะครับ เป็นอวัยวะที่ทำให้เกิดเสียงขึ้นมา มีลักษณะเป็นกล้ามเนื้อบางๆนะครับสองเส้น มีขนาดประมาณครึ่งนิ้วอยู่ในกล่องเสียงนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เวลาเราร้องเพลงที่เสียงต่ำหรือทำเสียงต่ำมันก็จะกว้างออกครับ จะเป็นการหย่อน พอเวลาเราร้องเสียงสูงหรือว่าการพูดอะไรที่มันสูงนะครับ ก็จะบีบลงนะครับ เหมือนเป็นความตึงของเสียงนั้นๆครับ และข้อต่อไปนะครับ การกำเนิดเสียง เสียงเกิดจากการที่อากาศนะครับ ไปกระทบในหลอดลมหรือเส้นเสียงของเรานะครับ เข้าทางปากหรือจมูก และย้อนออกมานะครับ ทางกล่องเสียงและเส้นเสียงในลำคอทำให้เส้นเสียงนะครับ เกิดการสั่นในคลื่นเสียงสูงหรือเสียงต่ำนะครับ สามารถแบบว่าปรับแต่งได้ในการพูดและในการร้องนะครับ ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าการเกิดเสียงนะครับ คือการสั่นสะเทือนนะครับนะเสียงทั้งหมดบนโลกนี้คือการสั่นสะเทือนนะครับ ไม่มีสิ่งไม่มีอะไรนะครับที่ไม่เกิดการสั่นสะเทือนและมีเสียงนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นเสียงลมมาปะทะหู นั่นก็คือการสั่นสะเทือนนะครับ เราจึงได้ยินเสียงลมนะครับ ก็ท่าทางในการขับร้องนะครับ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับร้องในท่านั่งหรือท่ายืน ลำตัวและศีรษะจะต้องตั้งตรงเสมอ พร้อมกันนั้นอกจะต้องผายไหล่ผึ่งนะครับ ปล่อยตัวตามสบายไม่ต้องเกร็งนะครับ ต่อไปนะครับ การหายใจ การหายใจนะครับ ในการร้องเพลง การควบคุมลมหายใจ ให้เป็นหัวใจพื้นฐานของการขับร้องนะครับ ด้วยวิธีการคุมลมหายใจให้ผ่อนคลาย พอดีจึงทำให้เกิดเสียงอันไพเราะนะครับ การขับร้องนะครับ ลมหายใจเป็นสิ่งสำคัญ เราควรจะต้องรู้จังหวะ รู้จังหวะของเพลง จังหวะของห้องนั้นๆ เพื่อให้หายใจได้พอนะครับ ถ้าเกิดการ ถ้าเกิดอาการหายใจไม่พอขึ้นมานะครับ เพลงนั้นจะเกิดการสะดุดหรือว่าไม่ไพเราะได้นะครับ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เราต้องฝึกกันเยอะๆครับ ครับ เป็นประเภทเสียงนะครับ ก็คือภาษาอังกฤษเรียกว่า voice type นะครับ ข้อแรกนะครับ เสียงโซปราโนนะครับ รู้จักกันอยู่แล้วในเรียกกันง่ายๆก็คือเป็นเสียงสูงของผู้หญิงนะครับ สูงมากอะไรประมาณนี้นะครับ คืออธิบายก็คือโทนเสียงในการร้องเพลงประสานเสียง ซึ่งเป็นโทนเสียงที่สูงของนักร้องหญิง และเป็นโทนโทนเสียงที่สูงที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างนักร้องหญิงที่เสียงในโทนโซปราโนนะครับ ก็มีอารีนาเกรน และมาลายเคลลี่ครับ ก็ในเสียงต่อไปนะครับ เป็นเสียงเมโซโซปราโนนะครับ เป็นเสียงที่ อยู่ในระดับกลางถึงสูงในช่วงของผู้หญิงนะครับ ก็เป็นเสียงที่ในอยู่ในช่วงไพเราะในช่วงกลางฟังสบายๆนะครับ เป็นเสียงที่ทั่วๆไป ในนักร้องหญิงนะครับ ก็หาสามารถหาฟังกันได้เยอะแยะนะครับ และที่ยกตัวอย่างมาก็จะมี จิ๋วปิยนุชนะครับ เอิร์ธภัทรวี นิวนภัสสร ก็เล่นเสียงต่อไปนะครับ เป็นอันโต้นะครับ เป็นผู้หญิงเสียงต่ำนะครับ ถึงต่ำมาก แต่ว่าต่ำที่สุดที่ผู้หญิงคนนั้นจะทำได้นะครับ แล้วแต่คนเลยนะครับ ก็คือ เป็นเสียงที่มีความไพเราะครับ หาฟังได้ง่าย ก็ยกตัวอย่างมา สองคนนะครับ คือครูปางเดอะไวท์นะครับ แล้วก็ ท่านหนึ่งคือซานิ เอ เอฟ ครับ และในเลนเสียงต่อไปนะครับ ก็จะมาในฝั่งของผู้ชายกันบ้างนะครับ จะคุยกันง่ายๆหน่อย ก็ต่อไปจะเป็นเสียงเทนเนอร์นะครับ เสียงเทนเนอร์นะครับ เป็นเสียงผู้ชายเสียงสูงครับ สูงที่สุดเลย สูงที่สุดเท่าที่ผู้ชายจะทำได้นะครับ เป็นเสียงเทนเนอร์นะครับ ก็คือจะมีความแตกต่างกับอัลโต้ ใช้คำว่าเหมือนเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าผู้หญิงเสียงต่ำก็คือผู้ชายเสียงสูงนะครับ ก็จะอยู่เท่ากันเลย ก็ ยกตัวอย่างมานะครับ สองคนนะครับ เป็น First Slot Machine นะครับ แล้วก็สงกรานต์รังสรรค์นะครับ เล่นเสียงต่อไปนะครับ เป็นเสียงบาริโทนนะครับ บาริโทนคือเสียงของผู้ชายที่ค่อนข้างไปทางต่ำ แต่ยังไม่ต่ำที่สุดนะครับ ต่ำที่สุดจะเป็นเบส เบสคือต่ำมาก ก็จะพูดในหัวข้อต่อไป ส่วนเสียงนี้นะครับ หาได้ง่ายนะครับ เป็นเสียงที่อยู่ในผู้ชายส่วนใหญ่ทั่วๆไปเลย ถ้าไม่ได้ทำการฝึกหรืออะไรนะครับ ก็ยกตัวอย่างมานะครับ มีโดมปกรณ์ลำนะครับ แล้วก็แดนวรเวสไปนะครับ เป็นสุดท้ายใน เสียงประเภทเสียงนะครับ เป็นเสียงเบสนะครับ เป็นผู้ชายที่เสียงต่ำมากแบบมากที่สุดเลยนะครับ เท่าที่ผู้ชายจะทำได้แล้ว ก็มีความไพเราะครับ อยู่ในองค์ประกอบหลายๆเพลง เช่นการประสานเสียงก็จะมีแน่นอนนะครับ มีทุก เฉดเสียงนะครับ แล้วก็คนที่ยกตัวอย่างมานะครับ คือบอยโกสิยพงษ์นะครับ และต่อไปนะครับ เหมือนเป็นเทคนิคเพิ่มเติมสำหรับการร้องเพลงนะครับ หรือว่าจะใช้คำว่าเป็นประเภทของเสียงก็ได้นะครับ แต่ว่าจะมีชื่อที่แปลกไปอีก ก็คือ vocal register นะครับ vocal register คือช่วงระยะเสียงของแต่ละคนตามข้อจำกัดทางกายภาพนะครับ เอ่อ อย่างเช่นที่เราเคยได้ยินกันว่าเด็กย่อมมีเสียงสูงกว่าผู้หญิง ผู้หญิงมีเสียงสูงกว่าผู้ชายอะไรนี้ครับ ตามธรรมชาติ เป็น เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ เอ่อ เพราะว่าเลนส์เสียงของผู้หญิงหรือเด็กจะมีความสูงกว่าผู้ชาย ผู้หญิงก็จะสูงกว่าผู้ชายไปอีก อะไรประมาณนี้นะครับ ครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับ vocal fry เอ่อเป็นเสียงที่ต่ำที่สุดของแต่ละคนที่จะทำได้นะครับ ในเสียงนั้นยังสามารถนำมาใช้ในการร้องเพลงอย่างมีมิติมากขึ้นนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูเช่น เหมือนการหาวนะครับ การตื่นเช้ามาแล้วหาวมันจะเป็นเสียงแบบเอ่อเนี่ยครับคือ vocal fry นะครับ เป็นเสียงที่ต่ำต่ำแบบว่าสั่นๆนะครับ สามารถนำมาใช้ในการร้องเพลงได้นะครับ ซึ่งจะมีมิติเปลี่ยนไปอีกแบบเลยนะครับ ลองฝึกกันได้ครับ และประเภทที่สองนะครับ chest tone เอ่อเป็นเสียงที่ง่ายนะครับ ง่ายที่สุด เพราะว่าทุกคนสามารถทำได้นะครับ เป็นแปลตรงตัวก็คือเสียงพูดนั่นเองครับ เป็นเสียงพูดที่เอามานำนำมาในการร้องเพลงนะครับ ก็เสียงลักษณะนี้นะครับ อาจจะดูไม่โดดเด่น แต่ว่าเสียงนี้นะครับ ที่ทุกคนรู้เลยว่าก็คือมันหนานะครับ เพราะว่าเป็นเสียงพูดปกติของเรา มีความหนาแน่นมากนะครับ เสียงนี้หนากว่า head tone อีกนะครับ ถ้า head tone มันจะเป็นแบบว่าหนาแล้วค่อยแบบว่าสูงแต่บางนะครับ แต่ว่า chest tone สามารถนำไปประยุกต์นะครับ ให้เป็นสูงแต่ยังหนาได้อยู่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกของแต่ละคนนะครับ ก็เป็นเสียงที่ใช้ง่ายนะครับ ก็ทุกคนลองฝึกกันดูครับ ต่อไปนะครับข้อที่สาม เสียงที่สามคือ head tone นะครับ คือเสียงที่เสียงหลบนั่นเองครับ พูดง่ายๆ เป็นเสียงที่ลักษณะบางใสนะครับ หลายคนเอามาแซวกันนะครับ ว่าแบบว่าเป็นเสียงสองอะไรเนี่ยครับ รู้สึกว่าใน head tone นะครับ จะเป็นเสียงที่อยู่สูงขึ้นไปกว่าระดับปากครับ จะเป็นจมูก หรือขึ้นไปทางหัวนะครับ เป็น head ก็แปลว่า head หัวนะครับ จะแบบ อะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นเสียงที่ไพเราะนะครับ ใช้ในแล้วแต่จังหวะของเพลงนะครับ ก็ฝึกกันดูครับ และเสียงที่สี่นะครับ ข้อที่สี่เป็น whistle register นะครับ คือการหวีดร้องนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าสุดเสียงเลย เป็นถ้าเห็นได้บ่อยๆ ก็จะเป็นนักร้องโอเปร่านะครับ แบบว่าละครเวทีที่ อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็ทำไม่ได้ คือการหวีดร้องนะครับ เป็นเสียงที่สูงที่สุดของมนุษย์คนนั้นที่จะทำได้ครับ ส่วนใหญ่ก็เห็นในผู้หญิงหรือว่าละครเวทีโอเปร่าต่างๆนะครับ ก็คือเสียงแทบจะไม่มีนะครับ ออกมาแบบแหลมปี๊ดแบบเสียงเป็นเสียงที่บางมากๆเลยนะครับ ก็เอ่อใครที่จะฝึกนะครับค่อนต้องค่อนข้างมี skill มากในการร้องเพลงเลยนะครับ ต้องเข้าใจการควบคุมของเสียงเส้นเสียงต่างๆครับ ต้องระวังและข้อควรระวังของอันนี้นะครับ คือเอ่อเจ็บคอนะครับ เจ็บคอแน่นอนนะครับ เพราะว่าสูงสูงเหมือนหวีดเหมือนนกหวีดเลยนะครับ ก็แปลตรงตัว whistle แบบนกหวีดนะครับ ก็ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับอันนี้เพิ่ม แล้วก็สามารถลองไปฝึกกันได้นะครับ ก็มาถึงเสียงสุดท้ายนะครับ เป็นเสียงที่เพราะนะครับแต่ว่าสุดยอดเลย คือ mid tone นะครับ เป็นเสียงที่ เอ่อผสมนะครับ ระหว่าง head tone กับ chest tone นะครับ ก็ head tone จะอยู่ตรงนี้นะครับ chest tone ประมาณนี้ คือเอามาบวกกัน มันจะอยู่กลางๆนะครับ เป็นเสียงที่ เอ่อใช้คำว่าทำให้ร้องง่ายขึ้นในแล้วแต่เพลงนะครับ แล้วแต่คน สมมุติ มีเพลงเพลงหนึ่งที่ใช้ head tone นะครับ แต่ว่า เราไม่ได้เก่งขนาดนั้น เราสามารถใช้ mid tone ในการร้องได้ จะมีความแน่นกว่า head tone ด้วยซ้ำเพราะว่ามีความแน่นของ chest tone กับ เอ่อมีความแน่นของ chest tone นะครับทำให้เสียงมันแน่นและสูงได้ อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับ ก็ มันทำให้เกิดการร้องง่ายและไพเราะมากขึ้น แต่การฝึกก็ก็ต้องฝึกกันมากนะครับ เพราะว่ามันจะมีความยากอยู่ในการฝึก แต่ถ้าฝึกแล้วสบายนะครับ ฝึกแล้วฝึกมากพอนะครับ ก็สามารถใช้ mid tone นะครับในการร้องเพลงได้หลาย ๆ เพลงเลยนะครับ จะเป็นอะไรที่สบายมาก ๆ เลยนะครับ ก็ mid tone นะครับจะมีความคมชัดมีพลัง แต่อยู่อยู่ในระดับที่สูงกว่า chest tone นะครับ ก็สามารถหาคำนี้นะครับ และนำไปฝึกฝนกันได้ครับ ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้ก็คือ อยากจะขอบคุณนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากฝึกนะครับ ผม แนะนำไปเยอะมากก็คือสามารถนำคำของผมไป search ในอินเทอร์เน็ตหรือว่าใน YouTube ได้เลยนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ที่ผมพูดไปจะเป็นสิ่งที่ทุกคนหรือนักร้อง นักร้องอาชีพควรจะรู้ไว้นะครับ มันเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็คนที่เริ่มจะฝึกใหม่ สามารถดูได้และเข้าใจได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็วันนี้ผมขอจบไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ